นรินทร์เดชหมูปิ้งอร่อยจังเลยครับหรือโรงเรียนนายสิบทหารบกครับ
นะ ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
อันนี้ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
เราไปซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมที่โรงเรียนครับ
อ๋อไปเรียนอยู่โรงเรียน
ครับครับ
ทหาร ไปอยู่ที่นั่นนานยัง
อยู่เป็นปีครับ
โอ้อยู่เป็นปีแล้วโอ้โหอย่างนี้ร่างกายก็สมบูรณ์เลยดิ
ครับ น่าจะได้ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุ22 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ59-60ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยไทยไฟเตอร์ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอ เจ้าทีเรา อะไรนะ ธีรพล
ธีรพลครับ
หรือเจ้าดีทีเก่า
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ตั้งแต่ต่อยมานี่ยังไม่เคยเจอกันเลย
ครับ
นี่คือไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ก็ได้ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
มวยเข่าครับยาวครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ สู้ทุกเม็ดครับ
ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเราเจอกับ
ครับ เพชรไผ่แก้วครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
อ๋อพ่ายแพ้มาแล้วก็หยุดเลยป่ะ
ครับ แล้วก็หยุดเลยครับไปเรียนครับ
หยุดไปหมดเท่าไหร่กี่เดือน
ก็ปีหนึ่งครับ
เกือบปีแล้วก็มานี่ไฟนี้เลยใช่ไหม
ปีหนึ่ง ครับ
ก็หยุดไปก็คือไปไหนอ่ะหยุดไปไหนมา
ก็ไปเรียนแล้วก็ มันเป็นเรียนไปแล้วแล้วมีชมรมมวยด้วย
อ๋อไปเรียนอยู่เป็นทหารด้วย
ครับ
ก็เลยโอ้โหไปอยู่นู่นเลยก็ไปซ้อมอยู่ที่นั่นเลย
ครับ
ก็เลยแบบมีพวกทหารตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันแน่
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร่างกายก็90 100ครับพร้อม
วันนั้นที่เราต่อยนั่นเราต่อยเวทเท่าไหร่ตอนนั้น
118ครับ
118วันนี้ต่อย 119ถ้าเข้าไปสอบนี่คิดว่าน้ำหนักนี้มาเกินหรือมาขาด
19 น่าเกินปอนด์หนึ่งครับ
อ๋อคือเหมือนมาวิ่งใช่ไหมยามเช้าสบายๆยืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับ ครับ ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ70-80ไปแล้ว
เราคนจังหวัด
เป็นคนร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนร้อยเอ็ดเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้มาสู้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้เราเป็นคู่เอกช่วงที่แรกเลยเขาปรับรายการมาเป็นคู่เอกช่วงแรก
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ต้องเกิดนะ
ครับ
ถ้าใครก็ถามเล่นได้ไหม
เล่นได้ครับ
เต็มที่นะ
ครับ
โอเคเอาขอบใจมากน้องชายครับผมครับ
ครับ